กำลังมาดีนะครับนะกำลังมาดีมาแรงนะครับตั้งแต่วันจันทร์ก็เต็มเต็มนะครับให้สองนะตัวเจาะสองแปดเต็มเต็ม วัน ที่ผ่านมาวันพุธนะครับก็ศูนย์ห้าเต็มเต็ม อ่าวันนี้ตำฝั่งโขงนะครับอ่าในส่วนของ ทางเวียดนามนะครับนั่นก็คือฮานอย เอ้ามันทำไมถูกล็อก นะครับวิ่งรูดแปดเม็ดเดียว แปดห้านะครับนะอาจารย์บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับแปดสี่แปดห้าแปดหกสี่แปดห้า นะเม็ดเดียว มาได้ทุกหน่อยนะครับนะก็คือพิเศษปกติ วี ไอ พี ที่แน่ๆปกติ และ วี ไอ พี ต้องมีมาให้เห็น มีมาให้เห็นเมื่อวานน้อยอาจารย์ให้เม็ดเดียวไม่พี่น้องอยู่ในห้องอาจารย์ร่ำรวย ออกตัวเม็ดเดียวสองหน่อย นะใครอยู่ห้องแนวทางของอาจารย์น่าจะร่ำรวย เมื่อวานอาจารย์ให้ตัวไหนขนาดมีธุระอาจารย์ให้เก้าหกตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษออกหกเก้าแล้ว ปกติออกหกเก้าอาจารย์ให้เม็ดเดียวหกเก้าเก้าหก มือนี้ให้เม็ดเดียวแปดห้าได้ อ่ะ นะ ต่อไปยาวนิดนึงนะยาวเลยนะครับก็คือ กำลังมาดีนะครับนะกำลังมาดีมาแรงนะครับตั้งแต่วันจันทร์ก็เต็มเต็มนะครับให้สองนะตัวเจาะสองแปดเต็มเต็ม วัน ที่ผ่านมาวันพุธนะครับก็ศูนย์ห้าเต็มเต็ม อ่าวันนี้ นะโยโย่มือ <laughs> คือตัวนี้พี่น้อง สี่ ห่วย ไอ้แม่นมันอันระบสี่หก คือรัฐบาลมันออกไปว่างหันกันสิว่า วิ่งรูดสี่นะครับแต่นะ อาจารย์เน้นไปอยู่ที่สี่ห้าห้าสี่และสี่แปดแปดห้าแต่ตัวเจาะ มีความสำคัญทุกหางนะครับเน้นตัวเจาะก็ได้แต่รูดเนี่ยก็คือเสียนอนกิน นะครับเสือนอนกิน นะเพื่อความชัวร์ถ้ามาทั้งบนทั้งล่างเราก็ได้สองเด้งนะ นะมีเลขของเราจะมาหลักหน่วยมาหลักสิบเล่าได้หมดอ่า นะครับอ่ะ เห็นไหม เห็นแล้วเนาะตามนี้เอาให้ทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยปังปังกัน
ฟังโขงสองทุ่มครึ่งวันศุกร์ที่สิบเก้ากันยา อาจารย์ให้ละเด้อ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ สี่ห้า เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าสามที่นั่งเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่เก้ามักคักเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้าผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้มีบุญสัมพันธ์